มื้อนี้ช่อง Babbanban จะพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นปลูกหญ้าครับ ทั้งหลายเพิ่นดำนาครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นดำหญ้าครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่า เพิ่นดำหญ้าหยังครับ ครับเพิ่นกำลังตัดต้นพันธุ์มันอยู่ครับ ครับเดี๋ยวจะพามาพบกับเจ้าของสวนเพิ่นครับ
หลายปีหมดแล้วแหละจัง
ครับ สวัสดีครับเห็นหยังครับนี่
โอ้ย ดำหญ้าจ้า
โอ้สามารถได้ดำหญ้าคือยังบ่อึดบ่อยาก
<laughs> ทำซื่อๆนี่ล่ะพันธุ์นี่เพิ่นว่ามันเก่ง
พันธุ์หยังนอครับเนี่ย
พันธุ์มันมาเลยจ้าโปรตีนสูง
ได้พันธุ์มาแต่ไสนอ
ได้พันธุ์มาแต่พูนบักบันแมดพุ่นละ
ซื้อมาบ่หรือจังใดครับ
ซื้อมาจ้า
ซื้อ
ซื้อโลละสิบบาท
ว้าวบ่ถือตัวนี่
โอ้ถือแพงเด้
แพงซ้ำกับเขาเพิ่น
เออค่าเกี่ยวค่าหยัง
นี่บ่ครับเบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นดำครับเนี่ย
เฮ็ดจังไหนเขาก็ตายเบิดแล้วแต่มา ดำอันหญ้าตัวไปขาย
สั่นติ
อ่างัวก็แฮงบ่เป็นราคา
อาศัยขายหญ้าเนาะ ครับเบิ่งเพิ่นเพิ่นดำครับ ดำผงมันบ่เจ็บมือบ่เนาะ
เจ็บมือบ่ให้เว้าแล้วพี่น้องเลยทักมันเจ็บมือ
นี่เบิ่งพี่ครับเพิ่นดำหญ้าครับ แถวบ้านพี่น้องเคยดำอยู่ครับเบิ่งเอาเด้อครับนี่ว่า ดำหญ้าเป็นจังไดครับ ครับดำหญ้าครับ ท่านพี่น้องแถวละแวก นี่อยากได้หญ้าน้ำเพิ่นกะ มา ติดต่อซื้อน้ำเพิ่นได้ครับ อยู่ ฟาร์ม
แหวนเพชรจ้า
ฟาร์มแหวนเพชรฟาร์มครับถ้าสนใจอยากได้พันธุ์หญ้าครับหรืออยากได้งัวก็มาติดต่อเพิ่นได้ครับบ่ว่าแต่หญ้าครับ
ค่ะงัวกะขายค่ะ
งัวเพิ่นก็มีหลายอยู่ครับ
ค่ะ
หญ้าก็ มีหลายคือกันเพิ่นกำลังปลูกครับ
หลายคือกันค่ะมีหลายพันธุ์จ้ะ
หญ้าก็มีหลายพันธุ์งัวก็มีหลายพันธุ์
อืมงัวมีพันธุ์เดียวค่ะเลือดลอย
บ่
เป็นหยัง
มีแต่เลือดลอยเบิด
แต่หลายแต่หลายแม่จ้ะแต่หลายพันธุกรรมจ้ะ
โอ้จังมาเลือกเอาครับถ้าพี่น้องสนใจ
เจ้าเจ้าเจ้ามันเจ็บ
ปลูกมือเดียวงามแล้วจ้ะ
โอ้งามแล้วมือเดียวเพิ่นว่า พุ่นผู้เพิ่นให้กำลังใจครับพุ่น
อ่าหลายคุณค่ะ
พุ่นเพิ่นให้กำลังใจผู้ปลูกหญ้า
อ่า
นาที่มาปลูกซอยเพิ่นนี่ให้มันแล้วไวๆดิ ผู้เพิ่นนั้นให้กำลังใจนี่คือ อันนี้รถไถสิ่งนะครับนี่ <laughs> อันสนใจอยากได้รถไถก็มาติดต่อเพิ่นได้รถเกี่ยวก็มีนำกันครับ เพิ่นทำบ่เกี่ยวหญ้าเพิ่นเกี่ยวแต่เขา <laughs> บ่
หยังฮะหยัง
แต่หมามันก็มาคือกันครับหมาก็ มา
ใช่บ่ปุ้ย
เอาเบิ่งเพิ่นปลูกหญ้าครับถ้าพี่น้องอยากปลูกคือเพิ่นก็จังมาติดต่อเอา
จ้า
ไปปลูก
เพิ่นว่ามันเก่งค่ะนี่โปรตีนสูงก็เลยอยากได้จ้า
มัน เดือนหนึ่ง ได้เกี่ยวบ่ลึกสิบห้ามื้อ
คิดว่าเดือนหนึ่งจ้ะ
โอ้เดือนหนึ่ง
เพราะว่าปกติบ่เคยเฮ็ดแบบนี้นะคะเฮ็ดบานบานแล้วก็เอาใส่รถไถเหยียบบานนี้ก็เลยดำเอา
ค่าดำนี่มันละจักบาทนอนี่
โอ้ยแล้วแต่สิให้เพื่อนพี่น้องมาซอยกัน
บ่
จ้า ซอยกันค่ะ
<laughs> มันดำหน้ายามแล้งนี่
จ้า
<laughs> ดำหญ้ายามแล้งครับมัน ที่หนักยากนี่จักหน่อยน้ำค่อยๆนะครับมึงนี่น้ำก็ได้
เออ น้ำก็บ่ถึงค่ะ
ผู้ใดบริหารเรื่องน้ำแล้วจัดการใหม่เด้อ
<laughs>
<laughs> น้ำคอย
ผู้ดำกาน่ะผู้ดำหญ้าน่ะ
ให้เสียงมันนะพูดดำหน้าดำหญ้านี่
ส่งเสียงมากนะ
เมื่อยอยู่บ่
เออ
ว้า
เจ็บปวดมือแม่นบ่เออ
<laughs>
เจ็บปวดมือแน่แล้วดำผงเว้ยเนาะ
จนบ่มีเสียงเลยผู้ดำ <laughs>
เออ ให้แน่แต่ว่ามันคึม
เออไข่อยู่มื้อนี้
อืม อืม ที่บ่เมื่อยปานใด
เอาไข่จักหน่อย เอา ขอบคุณเจ้าของฟาร์มเพิ่นหลายๆครับที่เพิ่นให้
จ้า
พี่น้องมาเบิ่งการปลูกหญ้าครับ
จ้า บ่เคยเฮ็ดคือกันนั่นล่ะค่ะแบบนี้ก็ก็ลองเบิ่ง
ครับครับ
คิดว่ามันสิได้ผลไวกว่าการหว่านน่ะนะคะ
ครับคือมันเสมอกันมันบ่คือหวาน
เพราะว่า แม่นมันหว่านค่ะตัวใดมันบ่ลงดินจังซี่มันฟูขึ้นมามันก็ตายอะนะจ้ะ
ครับ
บางอันผัดลงเลิกโพดพะนานเกิดนะ
ครับ
แบบนี้คิดว่าสิได้ผลผลิตเบิดซุต้นอยู่จ้ะ
แล้วก็ดำกะทีกว่ากัน
จ้า
เสมอกัน
ค่ะ
ครับเอาขอบคุณเลยครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ครับผม คือผู้นี้คือฝ่าย ตัดทอนพันธุ์ครับ ตัดออก ต้นหนึ่งมันได้สองทอนพุ่นเลย ไม่ได้ทอนเดียว
มีท่อนเดียว
โอ้เป็นตัดปลายออกแบบ
ตัดปลายออกกะ
คือกันกับตัดกานี่ครับ นี่ครับต้นพันธุ์เพิ่นก็ได้ เพิ่นซื้อมาโลละสิบบาทครับนี่ ถ้าพี่น้องสนใจยังมาติดต่อนำเพิ่นครับ แหวนเพชรฟาร์มครับผู้เพิ่น ขยายพันธุ์หญ้าต่อครับ สำหรับการ ปลูกหญ้าดำหญ้าใน มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กดติดตามช่อง Babbanban ให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ